แม่ วันนี้แม่แกงอะไร
แกงพุงปลา แกงไตปลา
นั่นเครื่องแกงที่เมงเหรอ
ค่ะ
ใส่ใจที่เมงอ่ะ
อืมจะลดเกลือลงแล้วมันเดียวกินเหมือนเกลือเกลือ
โอ้ จึง ในใจไรเลยนี่ ในแกงพุงปลานี่ อ๋อนี่ปลาย่างย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วในหลาวมีอะไรเลย อันนี้วันนี้แกงใช้ลูกเขือนะ
ค่ะแกงเจ๊
ใบมะกรูด จึงอันนี้ผักนอกเออผักนอกนี่ก็ไปเก็บมาแต่เช้า เอาอะไรในหม้อเนี่ยอะไรอะแม่ ในหม้อนี่อะไรแม่ที่ย่างอยู่ในนี้
ในหม้อ พุงปลาต้มก่อน
อ๋อ อ๋อต้องต้มก่อนใช้น้ำ
ค่ะ
อืมซึ่งตั้งไฟนะ
ตั้งไฟ
แล้วก็ถึงทำปือแล้วกรองอีกทีนึง
รองอีกที
โอ้เดี๋ยวค่อยมาแล่ตอนเสร็จแล้วนะ
จ้า
อันนี้ต้มเสร็จแล้วใช่ไหมแม่จึงเอามากรอง
ค่ะ
ถึงในหม้อที่แม่กำลังยี่อยู่คืออะไรอ่ะ
นี่แนะนำแกงเนี่ย
อ๋อซึ่งอันนี้เป็นเครื่องแกง
เครื่อง
ที่เป็นกากที่เหลือจากการกรอง
ค่ะ
ซึ่งข้างหลังนั่นเป็น
น้ำแกงที่ต้ม
น้ำ ต้มสมุนไพรบวก ผสมกับเคยปลากันใช่ไหมแม่เคยปลานิดนึง
จ้า เกลือนิดนึง
อืม ซึ่งนี่เดี๋ยวตั้งหม้ออีกทีนึง
ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้แหละ
อ้าวอันนี้ตั้งอีกทีนึง เปิดแก๊สอะไรยังแม่ อ้าวเดี๋ยวค่อยมาแลอีกทีนะคะหลังจากที่มันเดือดแล้วว่าแม่จะใส่อะไรลงไปมั่งนะ
ค่ะ
อันนี้น้ำล้างครกนะแม่นะ
ค่ะ
อันนี้แหล่งน้ำที่ร้อย ถึงกะเท เทใส่หม้อ โอ้ยแม่ชายช้อนตักนะก็เทเดียวครกที่พลัดใส่หม้อ อันนี้ น้ำแกงกำลัง เดือด เติมน้ำล้างครก เอาจนหมดครก
ใส่ปลา
น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วจึงแม่ใส่ไรทีนี้
ใส่ปลา
ใส่เลยค่ะ ใส่ปลาแล้วอะไรเลยทีนี้
ใส่มะเขือ
เกลือพวง วันนี้ผักไม่มีอะไรมาก ถึง
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดฉีก เอาใส่ใบมะกรูดทีนี้หลังจากฉีกแล้ว ก็ให้จุ่มถึงตรงปรุงให้เลยไหมแม่เพราะว่าเซ็ต
เดี๋ยวใส่น้ำตาลให้มันเดือดก่อน
อ๋อพอเดือด รอให้เดือดแล้วค่อยใช้น้ำตาลแม่ใช้น้ำตาลในไรอ่ะ ที่เตรียมไว้น้ำตาลในไรแม่
น้ำตาล
อ๋อน้ำตาลโนด
โนด
อืมเดี๋ยวก่อนต้องรอให้เดือดก่อนถึงค่อยใช้นะ อ้าวอันนั้นใบอะไรอะแม่ที่อยู่ในหม้อนั้น
ใบธัมมัง
อ๋อ นี่ใบธัมมังแห้งแม่เก็บไว้ เป็นวิธีการถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอาใบธัมมังตากแห้งแล้วเวลาจะใช้ก็เอามาใส่ ในแกง อ้าวมีชิมแล้ว ร้อยไหมแม่อ๋อร้อยร้อยร้อยอ้าว
ร้อย ร้อย ร้อยร้อย
นี่ถือว่า เสร็จแล้วนะคะจ้า
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว